อุบลเมืองเฮานี่เป็นราชธานีแดนอีสานใต้เมืองธรรมคนลือไว้งามน้ำ
เบญจมรัตนาพระปฏิมา มิ่งเมืองบาน
ส่องสถานมงคลดลสุขสี อุบลราชธานีหมู่ประชาชี ให้สุม เย็น
ป้องโพยภัย ปัดเป่าอันตายมวลอันตรายบ่ให้มาผ่านสม ช่วยราชสำราญส่องฟ้าและจักรวาลให้เมืองบัวบานหุ่งแสงพระธรรม พระประทับณบุษบงกนกงามสี ประสิทธิเรื่องฤทธีธารานาที ทรงพุทธองค์ มาลีบุษบงทั้งจงกลแก้วประดับประดา น้อมวันธนาสิริกาวกาบกม องค์พระแก้ว เฮืองแจ้งแสงสีด้วยบารมีพระแก้วหาพระองค์ บรมราชสรรพสิทธิประสงค์เตรียมบุษบงกาบลงวันทาเตรียมบุษบงกาบลงวันทา ดอกไม้พระแก้วไพฑูรย์ให้สุขสมบูรณ์เพิ่มพูนโภคา เกียรติสีมังคลาโชคชัยไหลมาอย่ามีมองมนโชคชัยไหลมาอย่ามีมองมน ดอกไม้ตั้งไว้เป็นแถวขอไหว้พระแก้วจากแก้วโกเมนแก้วคาดจากโพยภัยเวรบ่มีลำเค็นจากมวลหมู่มารบ่มีลำเค็นจากมวลหมู่มาร พระแก้วบุษราคำนั้นงามเลิศล้ำดุจดังแท่นลอเหลืองอ่อนประกายแสงทองสถิตอยู่หอของวัดสีทองสถิตอยู่หอของวัดสีทอง พระแก้วขาวเพชรน้ำค้างส่องแสงสว่างปราบไล่ภัยรี สิ่งใดที่ไม่มีดีขอบารมีปัดป้องคุ้มครองขอบารมีปัดป้องคุ้มครองสิบนิ้วไหว้วอนเทวันพระแก้วนิลการเสริมสุขสมปองฝูงหมู่เหล่าญาติพี่น้องขอบารมีร่างกายแข็งแรง โรคภัยอันใดร้ายแรงอย่าได้กำแหงลุกลามเถิดเอ่ยโรคภัยอันใดร้ายแรงอย่าได้กำแหงลุกลามเถิดเอ่ยส่อง สุรแสงฤทธิสำแดงแจ้งฟ้าแดนอุบล เจริญราชประชาชนผัวดลส่องสี แสงอาทิตย์สุริยาม่านฟ้าที่คำพอแสงธรรมงามอมรเกียรติขจรปัตตภี สุริยพลังงานรากฐานบ้านเมืองน้ำไฟรุ่งเรืองเด่นประเทืองธานี เทียนพรรษาประทีปทองพี่น้องได้มาชมรื่นรักอภิรมย์บุญนิยมสุขสี
แช่มชื่นสุขใจ ฤทัยไมตรี อุบล ราชธานี
นั้นดีล้น
ดังบัวงอกงามจากฐานร่างพรม
กลิ่นหอมชื่นชม
พิรมหฤหัน
The performance from Mount Ubon Ratchathani Nursing College. The performance want to integrate the personality, emphasizing connection between Ubon and Surat Thani provinces, symbolized by eight Buddhist temples at Ubon Ratchathani and eight Buddhist monks at Surat Thani.
รับชมที่อยู่ณที่นี้และอยู่ทางบ้านนะคะ ขบวนเทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่ตระการตา และถือว่าเป็นมหาเทียนขนาดใหญ่กำลังจะเข้าสู่สายตาท่านแล้วนะคะ ให้ทายดูอีกครั้งหนึ่งว่า วัดศรีประดู่ มีจำนวน ชิ้นงานกี่ชิ้นทายถูก รับรางวัลกับท่านนายกเหล่ากาชาดได้เลยค่ะ
เตรียมกล้องไว้ดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเทียนพรรษาที่กำลังเข้ามาเนี่ยครับพี่น้องเห็นไกลๆเนี่ยเรียกว่าพญาเทียนก็ได้นะครับพญาใหญ่มากพญายิ่งใหญ่มากนะครับเทียนจากวัดศรีประดู่เนาะพี่แหม่มเนาะ
ใช่ค่ะพญาเพราะใหญ่มาก พญามหาเทียนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่างเทียนก็คือคุณครูสมคิดสอนอาจค่ะ ซึ่งเป็น
ตำนานเลยนะครับ
ตำนานของการทำเทียนพรรษานะคะ
มีคนถามทุกปีทุกปีผู้ใดเนาะอาจารย์สมคิดสอนอาจปีนี้เพิ่นอยู่ใส่เนาะว่าสั่น
น่าตบมือให้เพิ่น
อาจารย์สมคิดสอนอาจโชว์ตัวด้วยครับถอดหมวกได้ไหมครับอาจารย์จะเข้าหนึ่งเนาะพี่น้องจะได้เห็น
พอห่อนมาสั่นพอห่อน
So, ladies and gentlemen, and the artist who create masterpiece behind us, he's a small guy, but his heart is massive, big.
สาธุ
He is also national artist in terms of carving, making candles. คุณพ่อสมคิดสอนอาจนะครับกำลังนำทีมลูกหลานช่างเทียน เมืองอุบลราชธานีตำนานแห่งความภาคภูมิใจ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณช่างชานรงค์สวยขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ
สาธุ
อยากบอกจังเลยว่ากี่ชิ้นงาน
ผมว่าน่าจะประมาณล้านชิ้น1 ล้านชิ้นเอา
เท่าไหร่คะท่านพ่อแม่พี่น้องค่ะกี่ชิ้น ล้านขึ้นไม่ได้ค่ะ ต้องชัดๆค่ะ เพราะว่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จุลีรัตน์นะคะ ท่านนายกเหล่ากาชาดบอกรอให้รางวัลแล้วนะคะ
เอาละครับ เอาละทีนี้ เอาแล้ว อยากบอกว่ามากกว่า1 ล้าน
อย่าบอกอย่างนั้น เหมือนกับสายตาท่านไม่ค่อยได้นับเท่าไหร่นะคะ
Ladies and gentlemen, let's count how many pieces. How many pieces?
และนี่คือวัดศรีประดู่ ค่ะขอบคุณธนชาติประกันภัยค่ะ ประเภทตีพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นรูปทรงเหลี่ยมย่อมุมนะคะนับจากฐานถึงยอดสูง3เมตร70เซนค่ะเส้นผ่าศูนย์กลาง 80เซนติเมตรตกแต่งด้วยลายไทยไม่ว่าจะเป็นลายกนกเปลวรวงข้าวใบข้าวนาคปก นกคาบกระจังฟันปลาน่องสิงเทพพนมนะคะ และ ยินดีเป็นภาพพุทธประวัติปางอัญเชิญ ประกอบด้วยเหล่ารุกขเทวดา ขอเฉลยค่ะ
เท่าไหร่พี่
7,200,000 ชิ้นค่ะ นี่คือวัดศรีประดู่ค่ะ
โอ้ Ladies and gentlemen, seven.
ขอบคุณที่ทำการปกครองอำเภอพิบูลมังสาหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพิบูลมังสาหารทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งประชาชนชาวพิบูลมังสาหาร